ครับผมมาเทสรถกันนะครับ คันนี้ชนมานะฮะชนหนักมา สภาพก็ จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็ขันน็อต รถน้าเขาขาดไป เข้าเนื้อไปอีกหนึ่งแผล <laughs> โอเคครับ เมื่อกี้ตั้งรีโมทมาผิดด้วยนะครับบวกลบไปห้าสิบกว่าทั้งสองเลยนะ โอเคครับมามาดูรถกัน เปลี่ยนเพจใหม่นะครับสี่เซลล์นะครับเป็นล้อบักกี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์สี่เซลล์นะฮะ มาดูกันครับผมอาการจะเป็นยังไง ตั้งกล้องแป๊บ คันนี้วิ่งดีนะ บอกให้เลย โอเคครับกลับบ้านได้นะฮะมารับกลับได้นะครับ รถจากพัทยานะครับ คันนี้ค่าแรง กาแฟสองแก้วพอ <laughs> โอเคครับมารับได้เลยนะครับคันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ ซ่อมให้เล่นได้โอเคครับ เพราะรอบที่แล้วล้างไปแล้วนะเปลี่ยนเพจใหม่อย่างเดียวนะครับเพจงอมานะครับ แล้วก็ไล่ให้ใหม่นะครับน็อตหลวมออกมานะครับน็อตทะลุออกมาตัวนี้ ชักเลี้ยวก็เบี้ยวมานิดหน่อยนะครับแก้ไขอาการให้แล้วครับ โอเคครับ